สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับฟอร์ดพระประแดงเราเนี่ยนะครับอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่กรุ๊ปนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับมีสาขาเยอะแยะมากมายเลย นะครับ แล้วก็ตัวผมนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่โชว์รูมนี้นะครับท่านใดต้องการมา test drive นะครับ ซื้ออุปกรณ์ตกแต่งเข้าศูนย์ซ่อมสีตัวถังที่เรามีพร้อมเลยนะครับแล้วก็ทั้งผมและทางฟอร์ดพระประแดงยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่าน นะครับท่านใดต้องการซื้อรถนะครับแล้วไม่สะดวกมาที่นี่นะครับตอนนี้เนาะก็ออนไลน์ได้ใช่ไหมครับ เราก็คุยกันทางไลน์นะครับทาง IB หรือก็โทรศัพท์ก็ได้นะครับการโอนจองเนี่ยโอนเงินเข้าบริษัทนะครับ ท่านใดนะครับไม่สะดวกมารับรถก็มีบริการส่งมอบรถให้ถึงที่นะครับการจัดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์เนี่ย จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นที่บริษัท หรือว่าที่บ้านนะครับที่ห้างก็สามารถนัดเลยนะครับเรามีให้ครอบคลุมทุกจังหวัดนะฮะ ส่งมอบรถ นะครับก่อนส่งมอบเรามีการถ่ายรูปนะครับเนี่ยก็เราก็จะมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็ถ่ายรีวิวเนาะก็จะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับล้างขัดเคลือบสีแต่งเสร็จเนี่ยเราก็ถ่ายรูปส่งให้นะครับแล้วก็การที่ได้รับชมรีวิวเนี่ย ก็จะมีการขออนุญาตเจ้าของรถนะครับทุกท่านนะที่เรามารีวิวก่อนลงพูดง่ายๆต้องรับรถก่อนนะก่อนจะได้ดูคลิปตัวเองนะครับอ่ะวันนี้นะครับเกริ่นมาพอสมควรนะครับรถที่ก๊อฟจะมารีวิวนะครับจะเป็นตัว Next Gen Ford Ranger Sport นะครับเป็นออโต้นะขับ2นะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านก่อนไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์กับคืนมาให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะ ในวิดีโอเนี่ยมีลงอยู่แทบทุกวันเลยไล่อยู่แทบทุกวันเลยนะครับชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือถ้าท่านใดดูแบบเอ้ยเอเวอเรสต์ก็เข้าไปที่ playlist ก็ได้นะครับมันจะมีแยกไว้แล้วนะ cab นะครับ cab กับตอนเดียวจะอยู่ด้วยกันเนาะ4ประตูนะครับแล้วก็เอเวอเรสต์นะครับแล้วก็ข้อมูลการใช้นะครับเข้าไปดูได้นะครับเราสนใจตรงไหนแล้วเข้าไปดูตรงนั้นนะครับบางทีไล่ดูจากวิดีโอมันเยอะเหลือเกินเนาะกว่าจะไปดูในสิ่งที่เราอยากดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและอย่าลืมเปิดกระดิ่งนะอ่ะนี่นะครับรถที่ก๊อฟนำมารีวิว Next Gen Ford Ranger Sport นะครับเป็นตัวขับ2นะครับตัวนี้เป็น Single Turbo นะครับ Sport เนี่ยตอนนี้หลักๆหลังจากนี้ไปจะเหลือแค่ออโต้ขับ2แหละนะครับรุ่นอื่น จะโดนปิดตำนานปิดลายการผลิตหมดแล้วนะครับ ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจะจำหน่าย 974,000 บาทนะครับสีพิเศษมีสีส้มสีเดียวนะครับ Sedona Orange บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวเป็นสีเทานะครับรถที่เรามารีวิวเป็นสีเทานะครับแล้วก็ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับตัวกระจังหน้านะครับเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD ครับ แต่คันนี้นะครับลูกค้า request เรื่องสีกระจังหน้านะครับ กรอบนะครับด้านนอกเป็นสีเทากาไฟนะครับรังผึ้งเป็นสีดำนะครับแล้วก็ฟอนต์นะครับ FORD หรือ Ford เราเป็นสีเทากาไฟนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าออกแบบได้สวยงามนะครับเนี่ยลูกค้าท่านใดต้องการที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแจ้งก๊อฟได้นะบางทีอาจจะแบบเฮ้ยก๊อฟพี่อยากได้กรอบสีเทากาไฟรังผึ้งสีดำด้านแต่ตัวหนังสือเนี่ยเป็น ดำเป็นดำเงาเป็นดำแดงหรือคาดกลางอะไรอย่างเงี้ยครับแจ้งได้นะครับอันไหนที่ ก๊อฟทำให้ได้ก๊อฟทำให้ลูกค้าทุกท่านนะอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็จะได้มีรถสวยๆเป็นแบบแนวการตกแต่งให้ดูกันนะครับ ไฟ LED 3 จุดนะครับตัวนี้นะครับถ้าต่อก็จะเป็นสีส้มนะใส่แล้วไม่ต่อก็ได้นะครับใส่แล้วไม่ต่อก็จะมีสายเดินมาให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจะต่อก็ต่อได้นะครับชอบแบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับกระเถิบมานะครับ คันนี้ใส่ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับทำให้ดวงไฟนะครับดูคมเห็นไหมครับดูสวยงามนะครับดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็น LED Multi Reflector นะมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับการใส่ตัวครอบไฟหน้าเนี่ยครับไม่บัง นะครับก็รับประกันไม่บังนะครับยังสวยเหมือนเดิมนะครับแล้วสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ ไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้เป็น LED นะครับนี่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับ รถนะครับตัวสปอร์ตเนี่ยนะครับจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับเราหมุนพวงมาลัยขวาไฟตัดหมอกขวาจะติดเราหมุนพวงมาลัยซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายจะติดนะครับมันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยเนาะในการที่เราขับรถต้องยูเทิร์นใต้สะพานมืดๆนะครับหรือเลี้ยวในที่มืดอะไรอย่างเงี้ยครับตอนกลางคืนเนี่ยตัวนี้ช่วยได้นะครับมันทำให้เราเห็นเส้นถนนนะฮะรถรุ่นนี้ไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับอย่างเรื่องไฟหน้าเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะ Ford เนี่ยให้เป็นอัตโนมัติทุกรุ่นนะครับเป็นมาตรฐานนะ ชายกันชนนะครับเป็นสีเงินมีห่วงลากคู่หน้านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบนี้ นี่ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ คันนี้ มุดก่อน ฮึบนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยคันนี้นะครับติดกันมอเตอร์ นะครับพวงมาลัยด้วยนะอันนี้ของแท้ของ Ford นะครับ เห็นไหมท่านใดต้องการติดนะขับ2ยิงติดอย่างนี้ก็ได้ใช่ปะติดชิ้นเดียวอยู่ นะฮะหรือท่านใดต้องการจะเปลี่ยนนะครับตั้งแต่กันแข้งกันมอเตอร์ก็แจ้งได้นะครับก็เถิบมาคิ้วล้อนะครับเป็น3นิ้วคิ้วล้อตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับนี่เป็น3นิ้วแบบนี้นะครับเป็น สีดำด้านนะครับเพื่อให้มันดูมีมิตินะครับดูสวยงามแล้วก็กันรอยได้ดีนะครับสำหรับตัวสปอร์ตนะครับโช้คนะเป็น monotube นะฮะ ล้อเนี่ยนะครับเป็นล้อขนาด18เดิมเป็น18นะ แต่คันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน นะครับเดิมเป็น18เป็นหน้าเงานะครับคันนี้เปลี่ยนเป็น18เป็นสีเทากาไฟนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อของ Wildtrak นะครับลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับก็คือพูดง่ายยกชุดมาเลยนะครับยางเนี่ย255 65 R18 เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าสเปคยางเหมือนกันการที่เปลี่ยนลายล้ออย่างเงี้ยครับมันไม่มีผลกระทบต่อการขับขี่อะไรใดๆทั้งนั้นนะครับเราแค่เปลี่ยนให้ match กันนะครับให้รับกันเนาะ ลูกค้าก็มีแนวการตกแต่งนะเป็นสีเทาตัวรถแล้วก็ตัดเทากาไฟแล้วก็มีแซมพวกดำด้านนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการคุมโทนที่ลงตัว นะคันนี้ก็เลือกเปลี่ยนนะครับยางตัวเนี้ย ความได้เปรียบคือมันประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งรีดน้ำได้ดีวิ่งบนถนนดำเนี่ยดีเลยนะครับเงียบนะครับ ระบบเบรกเป็นหน้าดิสหลังเป็นดำนะครับตัวนี้หลังเป็นดำนะ แก้มนะครับก็เทอร์โบเป็นสัญลักษณ์ของตัวเกียร์6 speed นะครับนี่เป็นครีบระบายความร้อนกระจกนะครับก็เป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับ คันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับนี่กันสาดแท้ของทั้งฟอร์ดเนาะ นะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับฟิล์มเซรามิกเบ้ารองมือนะครับคันนี้ก็เป็นสีดำนะครับลูกค้าเลือกเป็นแบบสีดำนะ แบบก็มีให้เลือกนะครับบางทีก็เขียนแถมเนี่ย เป็นแบบใสเพราะว่าลูกค้าบางท่านอาจจะไม่แต่งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดท่านได้แต่งแล้วบอกเฮ้ยก๊อปปี้เปลี่ยนเป็นสีดำได้ไหมเปลี่ยนได้ มันต้องติดนะครับไม่ว่าจะใสจะดำจะอะไรมันต้องติดเนาะเพราะว่ารอยเล็บเราตอนถูเข้าไปเนี่ยเป็นรอยเดี๋ยวใช้ไปสักพักเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ติดเนี่ยรถเนี่ยตรงนี้เป็นรอยหมดนะครับมันกันเล็บกันพวกเครื่องประดับเราได้ดีนะครับอันนี้เราเลือกได้นะครับคือมีให้ทุกคันนะครับเลือกแบบเอาเท่านั้นเองเนาะ มือเปิดนะครับเป็นสีเทากาไฟเป็นระบบ smart key ด้วยก็เดินมา touch ล็อกรถสอดมือปลดล็อกรถได้นะครับสะดวกสบายไม่ต้องควักกุญแจมากดปลดล็อกล็อกแล้วง่ายๆเลยนะครับอย่างกันสาดเนี่ยเดี๋ยวกลับมาที่กันสาดนิดนึงเนาะ กันสาดเนี่ยแถมของแท้ทุกคัน แต่บางคนก็ไม่ชอบนะครับเพราะอะไรมันเล็กใช่ปะอยากได้ทรงใหญ่ๆก็แจ้งได้นะครับ เอาที่ลูกค้าชอบ บันไดเป็นสีดำ นะครับนี่เป็นบันไดสีดำนะครับดูทรงแล้วก่อนนะครับสวยงามอ่ะดูลูกค้าคุมโทนได้สวยนะครับใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็เป็นสีดำนะครับ เสาอากาศสั้นนะครับอันนี้แถมให้ทุกคันนะครับ เป็นเหมือน ของชำร่วยนะครับเสาอากาศซองกุญแจสติกเกอร์นะครับไม่เอาเปลี่ยนไม่ได้นะไม่เอาก็คือตัดออกนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเสาสั้นเล็กๆอย่างนั้นนะครับแจ้งไว้ก่อน มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมันก็สะดวกสบายสำหรับเนี่ยตอนเราขึ้นมาเหยียบแล้วเราต้องมาหยิบของเงี้ยครับมันก็จะได้มีพื้นที่ขึ้นไปหยิบเนาะ liner นะก็ใส่เป็นแบบลอนเรียบอยู่แล้วเนาะอันนี้ทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมแถมให้ก็คือเป็นลอนแบบเดียวกับ Wildtrak อะนะครับไม่ใช่เป็นลอนสูงๆนะ อย่างนี้มันจะได้นั่งได้มันทุกได้นะลอนสูงๆมันนั่งแล้วมันเจ็บก้น นะครับ ตัวขอบอันนี้มีมาอยู่แล้วนะครับ ดีตรงที่เนี่ยเกิดเราไปติด sport bar ติด roll bar เหล็กเราจะเปลี่ยนทรงรูก็ไม่ต้องเจาะเพราะรูมันมีมาอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้าน เนาะ มันก็จะทำให้ดวงไฟดูมีมิติดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้เป็น LED หรี่กับเบรกเป็น LED นะครับเลี้ยวกับถอยเป็นหลอดไส้นะด้านล่างไม่มีนะครับนี่เห็นไหม ให้ดู ด้านหลังหน่อย ลงตัวรอบคันครับเนี่ย ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับแล้วก็มีเพจเนาะคำว่าสปอร์ตนะครับติดสติกเกอร์นะครับอันนี้ก็เป็นที่ก๊อปติดให้บางคันเนี่ยลูกค้าบอกว่าไม่อยากติดนะครับชอบแบบเรียบๆเนาะก็ไม่ติดนะครับแต่เปลี่ยนเป็นของอย่างอื่นไม่ได้นะสติกเกอร์ซองกุญแจเสาสั้นเปลี่ยนไม่ได้นะครับอย่างอื่นเปลี่ยนได้นะอย่างอื่นเปลี่ยนเป็นเงินได้เปลี่ยนเป็นของแถมได้นะครับอย่างบางท่านเนี่ยบอกว่าก๊อปพี่ไม่ชอบพี่เป็นคนที่แบบ sensitive เรื่องเสียงพี่ไม่ติดกันสาดพี่จะเปลี่ยนกับกันสาดแท้เป็น scuff plate แท้ก็ได้ นะครับหรือพี่จะบอกว่าเฮ้ยก๊อปพี่ไม่เอากันสาดแท้พี่อยากได้กล้องฟอร์ดแท้หรือกล้องที่ก๊อปติด ส่วนต่างแล้วก็มาเพิ่มกันค่ากันสาด1,100แล้วก็หักไปเท่านั้นเองครับง่ายๆเนาะเราเอาที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้วเอาที่ลูกค้าชอบนะครับแต่เพียงแค่ผมเซตอุปกรณ์มาตรฐานไว้นะครับแล้วจะปรับเปลี่ยนอะไรเราก็มาว่ากัน นะครับอ่ะมาต่อที่ตัวรถครับชายกันชนเป็นสีเทากาไฟนะครับนี่ ฝาท้ายนะครับเป็นแบบผ่อนแรงนะมีเหล็กนี่เห็นไหมเป็น Easy Lift นะครับเขาเรียก Easy Lift เนาะ เบานะครับ คุณผู้หญิงใช้งานได้ผมรับประกันนะครับคุณผู้หญิงเนี่ยเปิดปิดได้นะครับผมเห็นเซลล์หลายท่านเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเปิดปิดสบายเลยนะครับใช้งานได้ ด้านหน้านะครับโช้คฝากระโปรงก็มีให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ยเราต้องบอกก่อนเราไม่ได้เปิดนะแต่มีทุกคันนะครับติดทุกคันเนาะ ก็ ถ้าท่านใดไม่ติดแบบเฮ้ยก๊อฟพี่ไม่ค่อยใช้เดี๋ยวให้ศูนย์ maintenance เอาพี่ไม่ชอบก็พี่ก็เปลี่ยนไปนะครับราคาต้นหนึ่งก็เกือบ 2,000 นะเพราะผมตอนนี้ผมแถมของ Aero Guard แล้วนะครับก็ขยับไปครับ ก็พยายามคัดสรรของที่มีคุณภาพนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้ลูกค้าทุกคนใช้มันจะได้แบบมีคำว่ามาตรฐานนะครับที่ มันมีมาตรฐานนะไม่ใช่แค่ติดนะครับ ตัวนี้เป็นหนังนะตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นหนังนะครับ น้ำมันนะครับใช้ตัวปลดล็อกเดียวกับประตูนะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิดเนาะ ชุดควบคุมกระจกนะครับมือเปิดนะครับเบาะนะเบาะคนขับปรับ6ก็คือจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือสูงต่ำได้นะครับ ผู้โดยสารปรับ4นะมันจะสูงต่ำไม่ได้เดินหน้าถอยหลังแล้วก็พนักพิงได้อันนี้ลายเบาะ เนาะ ลายเบาะคำว่าสปอร์ตเบาะสปอร์ตสวย นะครับ พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางนะขึ้นลงเข้าออกนะครับมันจะรองรับทุกสรีระละใช่ไหมเพราะมันรองรับหมดนะดึงออกมาได้นะครับกดเข้าไปได้ขึ้นลงได้นะครับมันก็รับกับเบาะเนี่ย6ทิศก็เพียงพอแล้วนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ Ford เนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นมาตรฐานนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะไปซื้อตอนเดียวนะ คุณลูกค้าจะซื้อตัวขนาดไหนพวงมาลัยไฟฟ้าไฟหน้าออโต้ นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย นะครับ กระเถิบมานะครับเป็น push start นะครับคันนี้ติดที่วางแก้วแท้นะครับติดแบบใส่พุกอะครับของผมเนาะจะมีตัวพุกใส่ด้วยนะครับ เพื่อให้มันยึดได้แน่นนะครับไฟหน้ามันที่ก็บอกเป็นออโต้ไฟตัดหมอกก็จิ้มลงไปนะครับจิ้มตัวกลมๆนี้ลงไป หรี่แสงนะครับหน้าจอนะตั้งจอกลางจอพวงมาลัยตัวนี้ปรับไฟสูงต่ำ นะครับ จอกลางขนาด8นิ้ว ไอ้ไม่ใช่จอกลางจอหลังพวงมาลัยขอโทษครับจอหลังพวงมาลัยขนาด8นิ้วโอ้ยเบอร์ ครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับมีตัวหน่วงนะครับในการปัดด้วยนะหน่วงปริมาณน้ำฝนเนาะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเนี่ยคันนี้ติดกล้องนะครับกล้องหน้านะครับหน้าหลังเนาะหลังก็อยู่ตรงนู้นเราเดินสายเก็บให้นะ กล้องหน้าหลัง นะครับ นะ แล้วก็มีเมมนะครับเป็นเมมของแท้ติดไป เก๊ตัวนี้จะมีข้างล่างชั้นเดียวนะครับเก๊เป็นชั้นเดียวไม่มีไฟ ambient นะครับเดี๋ยวลูกค้าชอบถามเข้ามามีไหมไม่มี ambient นะ จอกลางเนี่ยขนาด 10 นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass ตัวนี้สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับเกียร์ออโต้เนี่ยสตาร์ทได้หมดนะครับโดยแอปพลิเคชันถ้าเกียร์ธรรมดามันสตาร์ทไม่ได้นะ แอร์นะครับเป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับด้านล่างมี USB Type A Type C แล้วก็มี Wireless Charge นะครับมีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ สวิตช์ปุ่มข้างล่างนะก็จะเป็นการปิดเรื่องของ TCS นะ ESP TCS นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเล่น manual ได้นะครับนี่แล้วก็ซองกุญแจก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็กันรอยครับเห็นไหมลูกค้าก็จะได้แบบกันรอยการมันลื่นตกจากกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีให้เนาะ นะครับมันก็อาจจะไม่ได้มากได้มายนะครับแต่ก็ ตั้งใจที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นของแถมจะเป็นคุณภาพหรืออะไรก็ ต่อเนื่องนะครับ นี่หล่อไหม เทาตัดเทากาไฟนะครับ หล่อลงตัวเลยเนาะ ก็ยังไง นะครับอ้อลืมแน่จะปิดแล้วมาดูนะครับคันนี้นะ คันนี้จะยังไงดีล่ะเนี่ยอ่ะอย่างนี้แล้วกันปกติผมไม่ชอบเคาะนะครับเพราะว่ามันเคาะก็ไม่ได้มีอะไรแต่ให้ดูนะเนี่ย เห็นไหมคันนี้ลูกค้าเลือกแดมนะ เห็นไหมได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนอะนะครับเผื่อท่านใดสนใจเนาะจะออกรถนะครับก็ อ่ะ นี่นะ เห็นไหมได้ยินไหม มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ อ่ะแต่ถ้าแดมมาแล้วนะครับผมไม่แน่ใจได้ยินหรือเปล่านะ เห็นปะ อันนี้แดม2ชั้นนะครับ ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยขับรถ เห็นรถก๊อปติดนะแต่พี่ไม่ได้เล่นเครื่องเสียงพี่เลยอยากแดมเพื่อแบบเสียงฝน ผมบอกได้เลยนะ แดมข้างบนเนี่ยมันได้ทั้งกันเสียงฝนนะครับแล้วก็ตอนพูดใหม่ตอนเราขับเนี่ยอันนี้ช่วยได้จริงๆนะครับเรามีช่างนะครับมาทำที่ศูนย์ นะครับมาทำให้ถึงนี่แล้วก็ส่งมอบรถได้โอ้ยสะดุด อันนี้เดี๋ยวผมให้ดู นะ ให้ดูนะครับ แดมจากเรา เห็นไหม นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเสีย นะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เราทำบ่อยอะครับ นี่เห็นไหมทุกอย่างนะครับไม่มีหักไม่มีอะไรนะครับเราก็ทำให้ เนาะ ก็เอาแบบเกรดดีๆมาทำให้ ดูซิเดินสะดุดซะได้ปะโท <laughs> นะครับก็อ่ะนี่นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะออกรถไปแล้วเฮ้ยก๊อฟพี่อยากแดม ก็ติดต่อได้นะครับหรือจะออกรถเฮ้ยก๊อฟมันทำได้มันดีขึ้นจริงๆใช่ไหมก็ได้บางท่านอยู่ใกล้ก๊อฟก็อาจจะไปขับก่อนใช่ไหม เอ้ยว่ามันเป็นอย่างนี้เอ้ยพี่รับได้พี่ก็ไม่ต้องเสียเงินใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดพี่ไปขับแล้วก๊อฟพี่รับไม่ได้แล้วไม่โอเคพี่ก็มาแดมนะครับก๊อฟก็บริการ เพิ่มเรียกอะไรครับการตกแต่งขึ้นมาให้ตลอดเนาะเพื่อให้มันรองรับนะครับกับความต้องการของลูกค้านะฮะอ่ะยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ